สวัสดีค่ะ วันนี้มาลานท่าแพเนาะค่ะเนาะ อัปเดตท่าแพให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ จะมี มาถ่ายรูปถ่ายอะไรกันเนาะค่ะเนาะ เขาจะแต่งงาน มามาทำวิวเนาะค่ะเนาะมาถ่ายรูปนี่มันบริเวณท่าแพนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยววนมาทางนี้เนาะค่ะเนาะ ตรงนี้เขากำลังจัดกางเต็นท์กันเนาะค่ะเนาะ ทำเป็นซุ้มใหญ่เห็นว่าองค์พาจะมาวิ่งนะคะแต่ไม่รู้ว่าวันที่เท่าไหร่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขอกลับกล้องเนาะค่ะเนาะ ค่ะอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของเมืองเชียงใหม่เนาะค่ะเนาะ ตรงนี้จะอยู่ตรงธรรมลานท่าแพนะคะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะว่าที่เป็นเป็นตะปุ่มตะปุ่มนี้คือเนี่ยค่ะอันนี้เป็นเป็นเป็นของ เนี่ยเป็นประตูนะคะมีสี่ด้านเนาะค่ะ เอ้ยมีหนึ่งสอง สามสี่ห้าห้าประตูเนาะค่ะเนาะในรอบคูเมืองนี้นะคะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ มันมันแดดจัดเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยค่ะ แดดร้อนเนี่ยค่ะ กำลัง ทำ ทำงาน ก็เห็นก็ถามนะเขาบอกว่า จะมีการวิ่งเนาะค่ะเนาะแต่ไม่รู้ว่าวันที่เท่าไหร่เนาะค่ะเนาะ ก็เลย ผ่านมาก็เลยเก็บภาพบรรยากาศ ท่าแพมาให้ชมเนาะค่ะ หรือว่าว่าให้ดูเนาะค่ะ ในตรงนี้ก็คือ เนี่ยค่ะ ค่ะ นะคะอันนี้คือแมคโดนัลล์ของเชียงใหม่เรานะคะเนาะ นะคะ แต่ปกติตรงนี้นะคะ รถแดงหรือว่ารถตุ๊กๆเยอะมากตรงนี้ค่ะ แต่ เดี๋ยวนี้เงียบมากจ้ะทุกคนจ๋า โอเคเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปดู ที่ตรงประตูท่าแพเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ต่อนิดนึงเนาะค่ะเนาะ นี่คือ ร้านกาแฟนะคะเนาะ ใครมาแถวนี้ก็คงรู้เนาะค่ะเนาะ แค่อัปเดตให้ดูเนาะค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้กำลัง ทำก่อสร้างใหม่เนาะค่ะเนาะ ค่ะเงียบมากจ้ะทุกคนจ้า ค่ะ วนให้ดูหน่อยนะคะ นะคะ กำลัง ทำเต็นท์นะคะเนาะ อ่าสะท้อนแสงหน่อยเนาะค่ะ ท่าแพนะคะทุกคนจ๋า เนี่ยค่ะ เนาะก็เลยแวะนะคะเนาะเนี่ยค่ะ ท่าแพ ท่าแพเกรดเนี่ยค่ะอัปเดตเนาะค่ะเนาะ มาดูกัน มีนกมีอะไรเนาะค่ะเนาะ นกพิราบเยอะมาก ค่ะ นะคะ ตรงนี้เป็น ที่ถนนตรงนี้นะคะที่ตรงประตูนี้ค่ะเป็น เขาเรียกอะไรนะถนนคนเดินอ่ะเป็นทุกวันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะเป็นถนนคนเดินจ้ะ เนี่ยค่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะนี้ก็เอาภาพสั้นๆมาฝากเนาะค่ะเนาะ บริเวณท่าแพ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคนค่ะ โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย